สวัสดีครับ พบกับผมรุ่งปลากัดบีบีนะครับ วันนี้ก็จะมานำ อาหาร ให้ลูกปลานะครับ ก็จะเป็นส่วนนี้ก็จะเป็นลูกไรนะครับ ลูกไรแดงครับ นี่ครับ ก็ อยู่ในกระมังนะครับเล็กๆ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ก็จะเป็นไข่ตุ๋นนะครับ ที่เราตุ๋นไว้แล้วนะครับ เรามายีเป็น ผงๆแล้วนะครับในนี้ก็จะมีน้ำด้วยนะครับ เราก็จะมาเทกันนะครับ แล้วก็เราก็จะมานำมาเทในไข่ตุ๋นเลยนะครับ ปนกันไปเลยนะครับ เนี่ย ปนกันอยู่อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มาใส่ EM นะครับ EM นี่ก็ผมทำขึ้นมาเองนะครับ เนี่ยครับ ทำขึ้นมาเองเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะมาใส่ ด้วยกันเนี่ยครับ กะเอานะครับ เนี่ย กะเอาพอประมาณนะครับ ไม่ต้องใส่มากนะครับ ก็จะไป รักษา ในน้ำนะครับเผื่อปลามันกิน อาหารไม่หมดนะครับ น้ำก็จะไม่เน่านะครับ ไข่ตุ๋นที่เราใส่ไป น้ำมันก็จะไม่เน่านะครับ ที่อยู่ในขวดแบนนะครับ แล้วก็ในขวดต่างๆนะครับ ขวดตัดในบ่ออะไรเงี้ยครับ EM ก็จะเป็น คราบแบบว่า กำจัด พวกน้ำเน่าน้ำอะไรนี่นะครับ แล้วก็จะมาใส่ยาอีก ใส่ยา นี้ ใส่ไปเลยนะครับ ยานี้ก็กันปลาป่วยนะ ปลา รักษาปลาป่วยได้นะครับ ก็จะใส่ไปนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ยาสีฟ้าๆนี่นะครับ ผมจะใส่แค่2อย่างนี่นะครับ เป็น EM ก็เหมือนจะบำบัดน้ำไม่ให้น้ำเน่านะครับ EM ส่วนนี้นะครับ EM ผมทำเองนะครับ EM ทำขึ้นมาเองครับ ก็ในนี้ก็จะมีเป็นลูกไรด้วยเป็นไข่ตุ๋นด้วยนะครับ ก็จะมานำให้ปลากันนะครับ วิธี ในแบบของผมนะครับ ก็ผมก็จะมาใส่กระมังเล็กๆนะครับ เพราะแบนมันมีแค่600แบนนะครับ อันนี้ในกระมังนี้นะครับ เหลือนะครับ เหลือผมก็จะมากระจายให้ตามบ่อปลา ที่ มีอยู่50บ่อนะครับ ก็จะมากระจายให้นะครับ แต่ว่ามีปลาไม่ถึง50บ่อครับ ตอนนี้มีอยู่ประมาณ40บ่อครับ มีปลาใหญ่ด้วยแล้วก็มีปลาเล็กด้วยครับปลาอนุบาลเล็กด้วยครับ มีปะปนกันนะครับ ก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับความรู้เล็กๆน้อยๆถ้าชอบก็อย่าลืมกด ไลค์ กดแชร์และกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ฝากไว้ด้วยนะครับฝากติดตามช่องผมด้วยครับรุ่งปลากัดบีบีนะครับ ฝากติดตามนิดนึงนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีแค่นี้ครับสวัสดีครับ